ใจแล้ว
ค่ะ
มีความ
ครับ
ดีใจที่ได้พาพวกน้องๆเขานะคะมาเข้าหลักสูตรนี้เพราะใจจริงนี่คืออยากให้น้องๆที่อยู่ในชมรมของพวกเรา
ได้ มีความคิด ออกมาใหม่
ครับ
พวกเราอยู่ชมรมแอโรบิกของอำเภอเพนนะคะ
อืม
อยากแบ่งปันสิ่งดีๆให้น้องๆ ก็เลยชักชวนอาจารย์มา เชิญอาจารย์มาที่นี่
ครับ
ให้อาจารย์มาให้ประโยชน์ให้คล้ายๆให้แสงสว่างเลยนะคะให้กับพวกเรานะคะ
อืมอืม ครับ
ขอบคุณอาจารย์มากๆ แล้วก็มีคอร์สหน้า เราคิดว่าจะได้เจออาจารย์อีกค่ะ
แน่นอนฮะแน่นอนฮะขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ท่านอื่นล่ะเป็นไงบ้างฮะ สองท่านนี้
เอ
คุณเอก่อน
ขอบคุณขอบคุณต้องบอกว่าขอบคุณพี่สาวเลยค่ะพี่สาวที่แนะนำอะไรดีๆให้
ครับ
อะไรที่เยอะๆอยู่ในใจเรามันออกมาหมด
อืม อ่า
มันออกมาเยอะมาก
ครับ
เอ่อในสิ่งที่เราไม่กล้าเราจะกล้า ในสิ่งที่เราคิดคิดแต่เราไม่กล้าทำแต่เราจะเริ่มทำเรากำลังจะรวยค่ะ
อืมอืม อืม นะ เยี่ยมเลย
<laughs> จะรวยให้ได้ เคยฝึก
นะ
เรากำลังรวย
สมาธิค่ะ
ครับ
แต่เรากำลังรวย
กำลังรวย
เออ
<laughs> เคยฝึกสมาธิเคยนั่งสมาธิแต่เราใช้ไม่เป็น
เออ
ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ใช้ได้เราก็เคยทำใช้ได้
ครับ
เคยเรียกเคยประสบความสำเร็จมันน้อยอ่ะ แต่ตอนนี้กำลังใจเรามาเยอะ
อืมอืม เห็นเลยนะ
เราจะทำให้มันเยอะๆขึ้น
เยี่ยมเลย
กำลังใจเราจะเยอะขึ้นเยอะขึ้นกำลังใจเราเยอะขึ้นเราจะ
ครับ อืม
เราประสบความสำเร็จแล้ว
อืม ทำงานด้านไหนอยู่ฮะ
ๆเรากำลัง
ทำงานเอ่อตอนนี้
เรากำลังไม่ใช่จะ
ธุรกิจส่วนตัวค่ะ เปิดเต็นท์รถ
อ๋อ เปิดเต็นท์รถเยี่ยมมากฮะ
ค่ะอยากจะสำเร็จ ตอนนั้นอยากจะสำเร็จ ตอนนี้เราสำเร็จแล้วเรากำลังสำเร็จ
สำเร็จแล้วนะ เยี่ยมเลยฮะ ขอบคุณครับอีกท่านหนึ่งเป็นไงบ้างฮะวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ชื่อเน่งค่ะ ขอบคุณพี่แจ๋วขอบคุณมากมาก
อืมอื
วันนี้จองไว้แล้ววันนี้จอง
ม
เสื้อ
ค่ะ
สุดยอด
สีชมพูจองนะ
ปกติจะเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าแล้ว
จองหมดเลยเดี๋ยวนี้ก็จองหมดเลย
พอพี่แจ๋วชวนก็คิดคิดอยู่ ปกติจะชอบไปแต่
บอกสิคะว่าครั้งแรกปฏิเสธ
วัด ครั้งแรกปฏิเสธแล้วก็มีเหตุการณ์หลายอย่างทำให้ได้มาได้มาแล้วขอบคุณค่ะ
ครับ อืม
ขอบคุณจากจะเลิกคิดดีแล้ว ต่อไปก็จะคิดดีต่อไป
อืม
ให้ขอบคุณคนอื่นแล้วก็ให้อภัยคนอื่นมากขึ้น
ได้ฮะ
ไม่รู้จะ <laughs> รู้เลย
แต่คุ้มนะที่ได้ตัดสินใจมานะ
ขอบคุณคุ้ม คุ้มค่ะขอบคุณอาจารย์ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมาก เช่นเดียวกันเยี่ยมครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
อ่า